ซื้อปลาสดมาเก็บเอง
ครับ
เป็นวิธีที่ดีที่สุด แต่พี่โอ๊ตบอกว่าซื้อเขาดีกว่า
มันไม่ต้องถึงขนาดนั้น เพราะอุดมด้วย
อ่า
ในน้ำมีปลาในนามีข้าวอยู่แล้ว
อ่า
ไม่ต้องสมควรที่จะเป็น frozen
ครับ
แต่โลกมันเปลี่ยนยุคใหม่แล้ว เพราะ blast freezer มันอุณหภูมิลบตั้งแต่ 30 ถึง 45 ฟิตแบบรวดเร็วอะไรเงี้ยเป็นภาษาไทยดีกว่า
อ่า ครับ
ฟิตแบบรวดเร็ว fast freeze นะแต่ถ้าเกิดเป็น slow freeze นะฟิตแบบช้าลองมาดูเดที่ไหนแล่แล้วติดเอ็นอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าติดเอ็นปลาอย่างเงี้ย นะฮะ
นึ่งซีอิ๊ว
เพราะดูนะไหมครับนี่เห็นดูใกล้ๆกล้องดูนะ
อ่า มีบ้างเรียบร้อยเป็นคำแล้วนะ เป็นเหมือนอาหารจีนแล้วนะ
ถูกลองดู ไม่มีก้าง no bone ซื้อมาสดแค่ไหนเก็บไม่ดีก็ไม่สดมาหาผมดีกว่า แค่ให้พี่เชฟ
ครับผม
มาคุยกับผม พี่ไม่ต้องมาเสียเวลา ผมตอบโจทย์ได้เลยนะครับ เพราะว่าผม ครับ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ผมแมน swana นะครับตอนนี้อยู่ในงานไทเฟกปี 2024 นะครับต้องบอกว่าผมมีอาจจะเรียกไม่เรียกว่าอาจารย์ผู้รู้
ผู้รู้มากกว่าดีกว่า
มากกว่าเกี่ยวกับวงการซีฟู้ด
ยังไม่ ถึงกับเป็นอาจารย์ครับ
โอเคโดยเฉพาะปลากระพงครับต้องบอกว่า
ครับ
ผมก็ทำอาหารเองเนาะแล้วผมก็เชื่อว่าซื้อปลาสด มาเก็บเองเป็นวิธีที่ดีที่สุดแต่พี่โอ๊ตบอกว่า
ครับ
ซื้อเขาดีกว่า เป็นแบบแช่แข็งให้เลย
ใช่ครับ
แล้วรับรองว่าปิดตาก็ไม่รู้ว่านี่แช่แข็งมาอาจจะสดกว่าที่เราเก็บเองด้วย
ถูก
เพราะอะไรครับพี่
หนึ่งขบวนการจับ
ลืมไปแนะนำตัวครับพี่
ผมนะครับอาโอ๊ตนะครับลูกชาวเลก็ เจ้าของบริษัทศิริคุณซีฟู้ดเองนะครับ ก็อยากมาให้ความรู้ เรื่องของซีฟู้ดว่ามันมีขั้นตอน ยังไงมั่งให้แช่แข็งแล้วเหมือนสดเลยเขาเรียกว่า live frozen
Live Frozen คือต้องบอกว่าผมเองหลายๆครั้งอ่ะ ไม่ค่อยกินของแช่แข็ง เพราะชอบคิดว่าของแช่แข็งคงไม่สดเหมือนเราซื้อปลาสดมานั่งทำเอง
ไม่ต้องบอกก่อนดีกว่าว่าบ้านเราน่ะมันไม่ต้องถึงขนาดนั้น เพราะอุดมด้วย
อ่า
ในน้ำมีปลาในนามีข้าวอยู่แล้ว
อ่า
ไม่ต้องสมควรที่จะเป็น frozen
ครับ
แต่โลกมันเปลี่ยนยุคใหม่แล้ว
ยังไงอ่ะ
ก็คือแต่ละคนบ้านก็อยู่ในเมืองเป็นคอนโด
ครับ
วิธีการเก็บหรือว่าการจะไปไหนมันจะต้องสะดวกสบายขึ้น คือการแช่แข็งแล้วก็ทอละลายมาทำจะอยากให้กินเหมือนสดๆเลย
อ่า ครับผม
มันต้องมีกระบวนการ
อ่าครับ
ครับ
ศิริกุลมีอะไรอธิบายเรื่องเกี่ยวกับปลาสดแช่แข็งของพี่ว่าทำไมควรใช้แบบนี้มากกว่าครับ
เขาบอกว่าเวลาเราดูนะเราต้องดูก่อนว่า เราดูปลา
ครับ
เสร็จแล้วเราดูคนเลี้ยงปลา
ครับ
ปลากระพงมันเป็น190 95% เป็นปลาที่เลี้ยง
อ่า ครับ
นะครับอีก 5% คือปลาธรรมชาติ
อ่า
95% ดูก่อนว่าเลี้ยงยังไงบ่อสะอาดหรือเปล่านะครับแล้วให้อาหารโดยใครบริษัทอะไรนะครับ
สำคัญขนาดนั้นเลยเหรอครับ
อ้าวก็เหมือนผมเนี่ยกว่าผมจะอ้วนมาได้ผมก็ต้องกินอะไรที่มัน บำรุงร่างกาย
โอเคครับ
ครับ
อ่า
ผมก็ต้องดูก่อนปุ๊บแล้วผมก็จะมีกระบวนการ เจาะเลือดปลาออก นะครับเจาะเลือดปลาขอดเกล็ดปลาแล้วก็เอาเหงือกปลาออก
ครับ ครับ
แล้วก็จากการ frozen แช่แข็ง
อ๋อครับเอางี้อีกอย่างหนึ่งที่บอกว่าเวลาปลาที่พี่เวลาขายแช่แข็งอ่ะ มันต้องมีการทำความสะอาดใช่ไหมเวลาเราซื้ออะ
ใช่
แต่ละเจ้าทำความสะอาดเหมือนกันไหมเพื่อเราจะได้สบายใจอ่ะ
ทุกเจ้า ต้องใช้คลอรีนอยู่ละ เป็น back to basic อยู่ละ
มาตรฐาน
อ้าวทุกเพราะว่ามันต้นทุน
โอเค
ในการเพราะคลอรีนมันเป็นคลอรีนน้ำ
ครับ
เสร็จแล้วมาผสมเสร็จแล้วก็เอาปลาล้างไปเพื่อฆ่าเชื้อเพราะแบคทีเรียมันเติบโตได้ด้วยอากาศ
อ่า
ออกซิเจน ก็มีการฆ่าเชื้อโดย ผ่านน้ำโดยให้ไอตัวแบคทีเรียมันตาย
ครับ
ก็เลย เป็นคลอรีนแต่ของผมคิดว่าคลอรีนมันก็คือเคมีอะ
อ่า อ่า
ครับ ก็เลยต้องผ่านโดยการที่ใช้เป็นน้ำโอโซน
ครับ
ที่เป็นบรรจุไฟฟ้า แล้วก็ผ่านไปปุ๊บ มันก็จะไปกิน แบคทีเรียพวกนี้ตายหมดแต่น้ำที่เราเปิดจากเครื่อง ผลิตโอโซนแล้ว4 ชั่วโมงก็จะเป็นน้ำเปล่าปกติ
เพราะโคลินจะไอ้ก็เรียกว่าเพราะโอโซนจะสลายตัวเองได้
ถูก
อ่า
ครับผม
นั่นแปลว่ารสชาติของที่นี่แตกต่างไหมระหว่างล้างคลอรีนหรือเป็นความสบายใจ
เป็นคนที่ชอบ ไม่ชอบกินสารเคมีมากกว่า
โอเคคือแบบมีความสบายใจ
ใช่ครับความสบายใจ
มากขึ้นอ๋อก็เลยทำให้ที่นี่ได้ live frozen ปลากระพงที่ดี
ใช่
ทั้งการเลี้ยงที่เป็นการแปรรูปที่ถูกต้องจริงๆ
ครับ
ศิริกุลผมถามหนึ่งศิริกุลมากี่ปีแล้วครับพี่ที่ทำมา
ตั้งแต่ปี1976 74 1974ก็ประมาณสัก51ปีแล้วครับตั้งแต่รุ่นแม่
ครับ 50ปี ทำไมหน้าพี่ยังเด็กอยู่เลย
ว่าผมรุ่นที่สอง
โอเคนึกว่า51ปี
ร องจากแม่
โอเคครับ
ก็รุ่นผมก็ประมาณผมนะ
ครับ
ประมาณ28ปีละ
ครับผม
พี่ชายก็ประมาณทำประมาณ30ปี จะบอกนะเชฟทุกคนนะไม่ใช่ว่าแล่ปลาและดีทุกคนนะ
อ่า
เพราะว่าผมเปิดร้านอาหารเหมือนกัน
โอเค
ผมรู้เลยว่า
แล่แล้วเก็บเลยยังไงอ่ะธรรมดาร้านอาหารเนี่ยเขาเก็บยังไง
จะไปเดินไปดูเนื้อปลาหรือมั้งมา
อ่าได้โอเคครับมาดูโอเค อ่า
สมมติว่าเนื้อปลานะครับที่แล่นะครับก็จะมีกระดูกนะครับ มีเนื้อติดเยอะมาก
ครับ
แต่ของเราคือวิธีการเขาเรียกว่าทำสรีระ
อ่า
ก่อนที่พนักงานของเราจะแล่นะเรามีการฝึกนะครับให้แล่
แลกอย่าง
กับโครงปลานะกระดูกปลานะ
โค้งตามร่อง
โค้งปลาตามสรีระครับ
โอเค
โค้งปลาตามสรีระแล้วถึงจะมาเป็นระดับแล่ได้
ครับ
อย่างเช่นปลาเนี่ยลองมาดูเดที่ไหนแล่แล้วติดเอ็นอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า ติดเอ็นปลานะครับยากมากเนี่ยเห็นอย่างนี้ดีกว่าเห็นง่ายๆเห็นไหมครับติดเอ็นปลาอย่างเงี้ย นะฮะ
อ่า
อย่างเงี้ยมันต้องเป็นมีดที่คมแล้วก็การเอียง
เอียงรับ
เว้าตามโครงล่าง
ครับ
ของอนาโตมีของมัน
ครับ
นั่นแหละ
ในแง่ของผู้ใช้เนอะ เราสามารถใช้มันได้ครบดีกว่า
ใช่
ใช่ป่ะแต่ตอนกินเราก็ตัด trimming ไปซ้ำนู่นทำนี่ต่อ
ถูก
ใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ
อ่า
เราก็เรียกว่าเราจะ ทำตอบโจทย์ให้กับลูกค้า
ครับ
อย่างเช่นปลากระพง ที่เราทำอยู่ทางด้านนี้ดูทางด้านนี้ไหมหรือว่ายังไง
เดี๋ยวได้ไปได้เลยครับเป็นยังไงครับ
ทางนี้
ย้ายมาได้ย้ายมาได้
ปลากระพงอย่างเงี้ย
ครับ
อันนี้ปลากระพงเราก็จะมีทั้ง เป็นเนื้อพอชั่น
ครับ
ที่เหมาะกับการทำสเต็กนะครับ
อ่าครับ
แล้วก็หรือเป็นปลากระพงที่
ทอดน้ำปลา
เรา ไม่ใช่อันนี้นะครับเราทำเป็นนึ่ง
อันนี้ทำอะไร นึ่ง
ซีอิ๊ว
นึ่งซีอิ๊ว
เพราะดูไหมครับนี่เห็นดูใกล้ๆกล้องดูนะ
อ่า มีบ้างเรียบร้อยเป็นคำแล้วนะ มันเหมือนอาหารจีนแล้วนะ
ถูกนี่เนี่ยเป็นเมนูนึ่งซีอิ๊วลองดู ไม่มีก้าง no bone มีแค่กระดูกหัว หางแล้วก็เนื้อ
อันนี้ไปทอดขายได้เลย
ถูกเนี่ยแหละทุกอันมือไม่มีกระดูกนะครับไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีก้างปลา
อ่า คือไม่ได้ง่ายนะบ้างแบบรอยเมื่อกี้ครับ ให้ได้เสมออย่างนี้นี่ไม่ ง่าย
มันต้องเซียนจริงๆอ่ะ
ใช่มีดต้องคมแล้วไม่ใช่เชฟทุกคนทำได้
จะบอกว่าแล่ปลามันเยอะ มากๆจนรู้ว่าสรีระอะไรมันเหมาะกับเมนูไหนปลา
ครับ ถามนิดนึง
5 ขีด 7 ขีด 8 ขีดโลนึง3 โล 2 โลครึ่งเหมาะกับการทำอะไรเมนู
ผมถามนิดนึงสุดท้ายอ่ะ เราซื้ออย่างนี้อย่างนี้ราคาเท่ากันปะ
เท่ากันครับ
ฮะ
ใช่อันนี้
บางพร้อมเสิร์ฟ
อาจจะแพงสักนิดนึงในการ
นิดนึง การเสียเวลานิดนึง
ค่าโน้ตฮาว
แล้วจะบอกว่าพอทำนี้เสร็จนะเข้า blast freezer ให้เลย
ถูก
ทำไมต้องเข้า blast freezer ถ้าแบบแช่แข็งธรรมดาได้ไหม
ได้
อธิบายนิดนึงครับพี่
โอเคผมจะอธิบายหลักการก่อนแล้วกันนะ
ทำไมต้อง blast freezer ต้องมีในร้านอาหารด้วยหรือต้องมีในกระบวนการของพี่ด้วย
ร้านอาหารก็ทำได้แต่
ก็มีได้
ร้านอาหารมันต้องระดับเป็นครัวกลาง
ครับ
เพราะ blast freezer มันอุณหภูมิลบตั้งแต่30ถึง 45อันนี้ก็เรียกว่า
ครับ
blast
ครับ
วิธีการ เขาเรียกว่า ฟิตแบบรวดเร็วอะไรเงี้ยเป็นภาษาไทยดีกว่า
อ่า ครับ
ฟิตแบบรวดเร็ว fast freeze นะแต่ถ้าเกิดเป็น slow freeze freeze แบบช้าก็คือตู้อย่างเงี้ย
เออ
-18 ถามว่าสินค้าเนี่ยเนื้ออย่างเงี้ยกว่าจะพอปุ๊บไปแช่แข็ง10 ชั่วโมง สมมุติว่านี่ชิ้นงานนะครับ
อืม
ชิ้นคือตัวปลาชั่วโมงที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้คือ slow freeze แต่ถ้าเกิดเป็น
อ่า
blast freeze คือ freeze แบบรวดเร็วคือ3ชั่วโมงลบ 35ชั่วโมงที่1
ครับ
2 3ลบ35เลย หลักการของตู้พวกนี้คือจะดึงอากาศนี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้คนดึงเข้าดึงออกเยอะเนี่ยอันนี้นะครับถ้าเกิดถุงมีการแตกอย่างนี้นะครับจะมีอากาศเข้าไปแทนที่
อ่า อืม
นะครับ น้ำแข็งก็จะเคลือบเหมือนคนที่ นั่งอยู่
ไปอยู่เมืองหนาว
จะถูก
อ่า
นั่งอย่างเงี้ยแล้วก็มีหนวดเกาะ
เราจะค่อยๆหนาวขึ้นเรื่อยๆ
ใช่
คือจะบอกว่าฟังดูแล้วยุ่งยากนะจะบอกว่า
ง่ายๆอ่ะพี่สรุปอ่ะ
ที่พูดทั้งหมดนะยุ่งยากนะ ซื้อดีกว่า
มันก็มี
<laughs> ซื้อเลยคนง่ายกว่าอย่าไปนั่งทำเองเลย
ใช่
เพราะว่าแช่ให้หมดแล้ว
มันมีกระดาษคำตอบกระดา
ไปดูนี้นิดนึง
นคำตอบสิคุณมาเลยมาแก้โจทย์ของไทเฟกทั้งหมดนะครับ
ครับ
นี่แผงนี้ ให้เริ่มกันเลยป่ะ
โอเคเลยพี่เอาสไตล์พี่เลย
Seafood Solution นะครับคือการแก้ปัญหาในระบบหลังบ้านสต็อก
ครับ
ผมถามว่าอยากทำเมนูอาหารที่อร่อยไอเราก็มีฝีมือซะด้วยคุยซะหน่อยนะครับ
อ่า
เสร็จแล้วปุ๊บไปตลาดจ่ายตลาดเลยเป็นไงสิ่งสำคัญที่สุดคือสิ่งแรกคือความสดถามยังไงเรื่องไง เลือกไม่เป็น ก็
<laughs> เออใช่เรื่องไม่เป็น ก็เรื่องไม่เป็นจริงๆไม่ใช่เรื่องเป็น
ใช่ไหม ทำเป็นเซียนเลย สดไหมนะก็พอตัวนะเสร็จแล้วปุ๊บ
อ่า
ความสดระหว่างการจัดเก็บคือยังไงที่เมื่อกี้ผมอธิบายคือ slow freeze เห็นปะซื้อมาสดแค่ไหนเก็บไม่ดีก็ไม่สดความสดปลายทางก็คือเทคนิคการจัดเก็บนะครับภายใต้เงื่อนไขที่ถูกต้องปุ๊บโอเคแล้วแต่เมนูวิธีการทำเนี่ยแตกต่างกันยังไงปลาหนึ่งตัวถ้าทำยังไงวะเนี่ยทีนี้หั่นก็ไม่เป็น ดูนี่นอกจากวิธีการแล่นะมันมีแล่ทั้งหลายอย่างแบบ fillet แล่เพื่อให้ได้ยิวสวยๆก็คือยิวสูงๆอัตราแลกเนื้อดูดิ
อ่า
จะแลกก็ยากแฮะ
ก็ต้องมานั่งหั่นอีก
โอ้ยเสียเวลาครับนี่มาหาผมดีกว่าแค่ให้พี่เชฟ
ครับผม
มาคุยกับผม พี่ไม่ต้องมาเสียเวลา ผมตอบโจทย์ได้เลยนะครับเพราะว่าผมเตรียม solution ไปแล้วระหว่าง ต้นน้ำ กลางน้ำอันนี้พี่ปลายน้ำละ
พี่ไม่เรียกว่าอาจารย์นะแต่ผมเรียกอาจารย์ผมนะ <laughs> โทษที
ไม่ใช่เซียนอย่าทำด้านนี้ครับบอกเลย
ได้ ได้ครับก็สำหรับ solution ล่าสุดคือบริการตัดแต่งเนื้อ
ครับ
ตามใจปลาได้ทุกปลาไม่มีกี่ปลาที่บริการ
โอ้ยมาเลยยกเว้นเต่ากับปลาวาฬที่ผมทำไม่ได้
เอ็นนี่ปลาอะไรก็ได้นะ พี่ออดมาหมด
<laughs> มากุ้งหอยปูปลา
อ๋อได้หมดซีฟู้ดก็ได้หมด
ทำได้หมด ทำได้หมดครับ
สามารถสั่งมากสั่งน้อยก็คุยได้
ได้
ไม่ยาก
ครับได้หมด
นะครับบอกเลยว่ามาเจอก็จะเจอพี่โอ๊ตอย่างนี้แหละครับเป็นสิริกุลกันเองมากๆ
อาจจะพูดมากไปหน่อยนะแต่มีความจริงใจให้เสมอ
ได้ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับพี่ออสขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ
เรามาดูกันว่าคราวหน้าเราจะไปที่ไหนนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีอีกครั้งนะครับ
ครับได้ครับ